สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแทรกเสียงดนตรีนะครับบรรเลงในเว็บไซต์ของ Google Sites นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมีเพลงบรรเลงนะครับ ที่เป็นนามสกุล เอ็ม พี สาม นะครับ ให้ไปอัปโหลดนะครับ อัปโหลดใน Google Drive เลยนะครับ คลิกขวานะครับ เพื่อทำการอัปโหลด อัปโหลดไฟล์นะครับ ไปเพลงที่เราโหลดมานะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนามสกุล เอ็ม พี สาม นะครับ แล้ว Open นะครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับนะครับ ถ้าอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการนำไปใช้นะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ กดแชร์แล้วก็ให้ไปเปลี่ยนตรงรับลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ไว้นะครับอ่าคัดลอกลิงก์ไว้เนาะอ่าเสร็จสิ้นนะครับ
สั่งเจ้า
จากนั้นก็ไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ไปที่อ่าดับเบิลคลิกบริเวณที่เราจะนำไฟล์เสียงไว้นะครับดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงฝังตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปปีกาสีเหลืองตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เป็น ยู อาร์ แอล แล้วก็วางลิงก์ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็แล้วก็กดแทรกไปเลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าปั๊บแบบนี้เนาะอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเผยแพร่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผยแพร่เผยแพร่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ไปรีวิวดูตรงนี้นะครับ แสดงตัวอย่างตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะยังไม่ได้ เราต้องขยายสักหน่อยนะครับดูก่อนนะครับต้องขยายนะครับ ขยายหน่อย ให้มันมีรูปตัว เพ ครับ ให้มันพอดีเนาะอ่าเดี๋ยวมันกำลังอ่าผมโอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ละนะครับนำมาใช้ได้ละ เดี๋ยวเราก็อธิบายไว้สักหน่อยนะครับ อธิบายโดยการดับเบิลคลิกครับตรงนี้ก่อน ตรงนี้แล้วก็อ่า เลือก อ่าเปิด ปิด เพลง บรรเลง อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็ จัดกึ่งกลางสักหน่อยนะครับจัดกึ่งกลางสักหน่อยเนาะ จัดกึ่งกลาง ฟ้าบ อ่ะตรงนี้ได้ละนะครับแล้วก็ลองรีวิวดูนะครับ อ่ามาแล้วนะครับมันก็จะทำเป็น รีวิวเพลงตรงนี้นะครับอ่านะครับ เปิด อ่าบางทีรบกวนเราเปิดเพลงเราจะเปิดคลิปเนาะเราก็หยุดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ